สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Something in the Water ตัวหนังจะว่าด้วยเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนสาวห้าคนที่ได้มารวมตัวกันเพื่อฉลองให้กับเพื่อนในกลุ่มที่กำลังจะแต่งงานซึ่งก่อนวันแต่งงานพวกเธอเนี่ยก็ได้ชวนกันออกไปร่องเรือกลางทะเลโดยที่ไม่รู้เลยว่าภายใต้ทะเลสีครามนั้นได้ซ่อนสัตว์ดุร้ายบางอย่างเอาไว้และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเรื่องราวเริ่มต้นด้วยความรื่นเริงและก็แสงสีเสียงในเมืองใหญ่แม็กกับเคล่านั้นเดินจับมือคุยกันเกี่ยวกับการถูกขอแต่งงานของเพื่อนสาวที่มีชื่อว่าลิซซี่รวมถึงมีคนจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้กับพวกเธอเพื่อจะไปร่วมงานแต่งเพราะว่าลำพังพวกเธอทั้งสองนั้นไม่มีเงินจ่ายและทันใดนั้นพวกเธอก็ได้เจอเข้ากับกลุ่มนักเลงหญิงที่พากันดูถูกเรื่องที่พวกเธอน่ะเป็นเลสเบี้ยนเคล่าไม่พอใจก็เลยชูนิ้วกลางใส่หลังจากที่พวกนั้นเดินไปแต่กลับมีคนหนึ่งหันมาเห็นพอดีนักเลงกลุ่มนั้นก็เลยเข้ามาทำร้ายแม็กจนทำให้เธอสลบโดยที่เคล่าน่ะช่วยอะไรไม่ได้เลยหนึ่งปีต่อมาแม็กก็เดินทางมาร่วมงานแต่งของลิซซี่ที่แมนเชสเตอร์โดยที่ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเคล่านั้นจะเป็นคนมารับเพื่อจะพาเธอเนี่ยไปที่สนามบินเพราะเรื่องที่เคยเกิดขึ้นทำให้ทั้งคู่น่ะมีความรู้สึกที่กระอักกระอ่วนต่อกันเคล่าเนี่ยก็เลยขอโทษและก็ถามถึงความเป็นอยู่ของแม็กก่อนที่รถที่พวกเธอนั่งมาน่ะจะเบรกกระทันหันเพราะมีคนน่ะเดินตัดหน้านั่นเลยทำให้แม็กเผลอนึกถึงเรื่องราวที่เคยเจอทำร้ายเคล่าก็เลยพยายามจะปลอบเธอและก็ชวนเธอคุยทั้งคู่ก็นั่งรถมาถึงโรงแรมแม็กรู้สึกประทับใจที่เดินเข้ามาเพราะเห็นสระว่ายน้ำที่กว้างใหญ่และก็ร่มรื่นเคล่าน่ะก็พาเธอเดินไปเรื่อยๆจนเจอเข้ากับแคมหนึ่งในกลุ่มเพื่อนและก็ลิซี่เพื่อนของเธอที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวทั้งสี่คนน่ะก็นั่งรถกอล์ฟไปยังริมหาดและก็เจอกับรูทที่กำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ก็เลยเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มเพื่อนสาวห้าคนแม็กก็ใช้เวลาพักผ่อนในโรงแรมอย่างเมามันจนกระทั่งถึงมื้อค่ำดอนซึ่งเป็นเจ้าบ่าวน่ะก็ได้กล่าวขอบคุณแคมที่ทำให้เขาได้เจอกับลิซี่แม็กเนี่ยก็เลยคิดว่ามีคนมาน้อยกว่าที่เธอคิดก่อนได้ยินจากปากของเคล่าว่าลิซี่นั้นต้องการจัดงานเล็กๆขึ้นมาเท่านั้นและในคืนนั้นแก๊งเพื่อนสาวเนี่ยก็ได้ร่วมปาร์ตี้และก็เต้นกันอย่างเมามันเช้าวันรุ่งขึ้นแคมเนี่ยก็มาปลุกแม็กเพื่อจะไปเที่ยวด้วยกันห้าคนเพราะว่าหลังจากที่ลิซซี่แต่งงานแล้วก็คงจะไม่ได้เที่ยวด้วยกันอีกแคมเนี่ยก็พาเพื่อนๆไปยังอู่เรือที่มีเรือยอชต์จอดอยู่แต่ว่าเธอเนี่ยก็เลยจะพาเพื่อนๆลงเรือเล็กสีเหลืองแม้ว่าคนในกลุ่มน่ะจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่แต่ว่าแคมเนี่ยก็คิดว่ามันคือการผจญภัยต่อมาแคมก็เก็บโทรศัพท์ของทุกคนไว้ในกระเป๋าเพราะว่าจะได้เที่ยวกันอย่างเต็มที่ก่อนที่เธอน่ะจะเริ่มออกเรือสู่ทะเลที่กว้างใหญ่จนกระทั่งมาถึงเกาะหนึ่งเคลากับแม็กน่ะก็ลงมาจากเรือก่อนใครและก็พบว่าคนอื่นน่ะไม่ลงมาจากเรือด้วยเพราะเพื่อนๆน่ะตั้งใจในการจะทิ้งสองคนนั้นไว้ด้วยกันบนเกาะจนกว่าแม็กกับเคล่าน่ะจะเคลียร์ใจกันโดยคนอื่นน่ะจะไปรอที่เกาะซึ่งไม่ไกลจากนี่มากนักแม็กก็ทำได้เพียงแค่นั่งรอนิ่งๆในขณะที่เคล่านั้นกลัวว่าเพื่อนจะไม่กลับมาตัดภาพมาที่กลุ่มเพื่อนลิซซี่น่ะก็คิดว่าแผนการนี้น่ะอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีนักแต่รูทกับแคมก็บอกว่าก็แค่รอดูต่อไปก่อนขณะนั้นแคมก็เล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลินจังหวะนั้นทั้งฝั่งของเคล่านั้นก็ได้ก่อปราสาททรายอยู่เงียบๆคนเดียวก่อนที่แม็กจะชวนเธอไปหากลุ่มเพื่อนระหว่างเดินเคล่านั้นก็ขอโทษแม็กแต่ว่าก็ถูกเมินทางฝั่งรูทกับลิซซี่ที่นอนอาบแดดอยู่ริมชายฝั่งก็ตกใจ เมื่อมองไม่เห็นแคมแล้ว ซึ่งความจริงน่ะเธอกำลังดำน้ำเพียงลำพังโดยลักษณะนิสัยของเธอที่ชอบการผจญภัย และไม่นานน่ะเธอก็กลับขึ้นมา ต่อมาแม็กกับเคล่าน่ะก็พากันว่ายน้ำไปพลาง และก็พูดคุยกันไปด้วยก่อนเดินจับมือกัน และก็ขึ้นมารอเจอรุธกับแคมที่อยู่บนเกาะ รวมถึงลิซซี่ที่นอนอาบแดดอยู่ เคล่าน่ะก็บอกว่าเธอกับแม็กน่ะคืนดีกันแล้ว และก็แกล้งถามลิซซี่ถึงเรื่องการจัดงานแต่งงานสองคู่ ซึ่งก็ทำให้เพื่อนๆของเธอดีใจอย่างมาก แต่ในขณะที่รูธเนี่ยกำลังกระโดดโลดเต้นอยู่ เธอเนี่ยก็รู้สึกได้ถึงบางอย่างข้างใต้ เมื่อมองลงไปก็พบว่ารอบตัวของเธอนั้นเต็มไปด้วยเลือด แคมเนี่ยก็รีบคว้าตัวรูธขึ้นมาจากน้ำและขาข้างหนึ่งของรูธก็เป็นแผลเวอะหวะ เธอนั้นกังวลมากเพราะต้องไปวิ่งมาราธอน แคมนั้นก็พยายามจะห้ามเลือดและก็หาคำตอบว่าอะไรทำให้เพื่อนเธอน่ะบาดเจ็บ ลิสน่ะก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นฉลามก็ได้ หลังจากหาผ้าพันแผลห้ามเลือดไว้ได้ ทุกคนน่ะก็ช่วยกันพารุธขึ้นเรือ เคล่าน่ะก็คว้ามือถือมาเพื่อโทรขอความช่วยเหลือ แต่กลับไม่มีสัญญาณเลยลิซซี่เนี่ยก็รีบขับเรือไปจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว แต่ว่าระหว่างที่อยู่กลางทะเล เรือเนี่ยก็แล่นเร็วเกินไปจนชนเข้ากับปะการังที่โผล่ขึ้นมา จนทำให้เรือนั้นค่อยๆจมลง เคล่าเนี่ยก็เริ่มโทษว่านี่เป็นความผิดของแคมที่อยากจะผจญภัยแบบแตกต่าง แทนที่จะไปล่องเรือยอชต์แบบสบายๆทำให้แคมนั้นเริ่มรู้สึกผิด ทุกคนเนี่ยก็ช่วยกันหาเสื้อชูชีพบนเรือ และก็เจอเพียงแค่ตัวเดียว ซึ่งก็ใช้ได้เพียงแค่หนุนคอของรูทไว้เท่านั้น เคล่าเนี่ยก็ยังคงต่อว่าแคมที่ไม่คิดให้รอบคอบก่อน แม็กก็พยายามจะปลอบใจทุกคนว่าจะต้องผ่านไปให้ได้ ในขณะเดียวกันลิซซี่ก็เอาแต่กลัว เพราะว่าเธอน่ะว่ายน้ำไม่เป็น เนื่องจากตอนเป็นเด็กเธอน่ะเคยเรียนว่ายน้ำมา แต่ว่าก็จมน้ำเกือบตาย เคล่าเนี่ยก็เลยบอกว่านั่นน่ะไม่ใช่เรื่องยาก ก็แค่ใช้ขาน่ะตีน้ำคล้ายๆกับการปั่นจักรยาน ก่อนที่แม็กเคล่าและก็แคมจะช่วยกันหามร่างของรูทน่ะลงจากเรือ โดยลิซซี่เนี่ยก็ใช้แขนข้างหนึ่งกอดตัวแม็กไว้ แขนอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็กอดไว้ที่เสื้อชูชีพ แต่ว่าจู่ๆลิซซี่เนี่ยก็ดันกลัว ก็เลยกดหัวแม็กลงน้ำ ภาพความจำที่เคยโดนรุมทำร้ายเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เธอนั้นจะตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ ในขณะเดียวกันอาการของรูทเนี่ยก็แย่ลงเรื่อยๆจนน่าเป็นห่วง โทรศัพท์มือถือของเคล่าเนี่ยก็แบตหมด เธอเนี่ยก็เลยขว้างมันทิ้งไปทั้งห้าคนเนี่ยก็ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล แคมเนี่ยเป็นตะคริวอยู่ครู่หนึ่ง ส่วนทางฝั่งของลิซซี่เนี่ยก็เริ่มหมดแรงแล้ว เพราะว่าเธอน่ะอยากผอมแล้วก็ดูดีก่อนแต่งงานก็เลยงดอาหาร ลิซซี่เนี่ยก็เริ่มพูดด้วยความหวังว่าทุกคนอาจจะรอดไปได้ พร้อมกับพูดถึงเรื่องการแต่งงานของสองคู่ เคล่าเนี่ยก็เลยสารภาพว่าที่แท้จริงแล้วเธอกับแม็กนั้นยังไม่ได้คืนดีกัน และก็จะไม่มีการแต่งงานสองคู่ด้วยขณะที่ลิซซี่เนี่ยกำลังตกใจเรื่องที่เคล่าพูดอยู่ เธอเนี่ยก็ถูกแคมกล่าวหาว่าโดนเธอเตะ ลิซซี่เนี่ยก็ยืนกรานว่าไม่ได้ทำ ก่อนทุกคนจะหันไปเจอกับฉลามที่กำลังว่ายวนอยู่รอบๆ แต่ไม่นานมันก็จากไป เมื่อหันกลับมามองที่รูทกลับพบว่าเธอน่ะตายแล้ว แคมน่ะก็เลยบอกว่าเราควรจะหาทางกำจัดร่างนี้ ทุกคนก็เลยตัดสินใจจะปล่อยร่างของรูทไปเพื่อจะให้ลอยไปที่กลางทะเล ทุกคนก็ทำได้แค่มองดูฉลามพุ่งเข้ามาขย้ำร่างต่อหน้าต่อตา แม็กเนี่ยก็เริ่มเสนอแผนการว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งว่ายน้ำไปหาคนมาช่วย เคล่าเนี่ยก็เลยอาสาจะไปโดยที่ฝากให้แม็กน่ะดูแลแคมกับลิซี่ และก็สัญญาว่าจะกลับมาให้ได้ ขณะที่ทั้งสามคนกำลังลอยคออยู่กลางทะเล ลิซซี่เนี่ยก็ถามแม็กว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว แม็กก็เลยบอกว่าสี่โมงครึ่ง ลิซซี่เนี่ยก็พูดถึงนัดต่างๆที่เธอน่ะมีในวันนี้ รวมถึงโทษแคมที่ทำให้เรื่องทุกอย่างน่ะเกิดขึ้นแคมน่ะก็เลยบอกว่าเป็นเพราะว่าลิซซี่ต่างหากที่ไม่บอกแม็กว่าเคล่าน่ะมาร่วมงานนี้ด้วยรวมถึงรู้ที่วางแผนให้สองคนนั้นดีกันแต่ลิซซี่เนี่ยก็เถียงว่าสุดท้ายแล้วแคมเนี่ยก็เป็นคนผิดที่พาทุกคนลงเรือนี่มานั่นก็รวมถึงการปล่อยให้เคล่านั้นว่ายน้ำหายไปคนเดียวลิซซี่เนี่ยก็ตัดสินใจบอกแม็กว่าเคล่าเนี่ยกำลังจะขอแม็กแต่งงานในคืนที่แม็กนั้นโดนทำร้ายเคล่าเนี่ยก็ซื้อแหวนให้แต่แล้วก็เกิดเรื่องซะก่อนพอแม็กได้ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็รีบว่ายน้ำตามเคล่าไปลิซซี่เนี่ยก็บอกให้แคมตามแม็กไปด้วยแต่ไม่นานเธอก็เห็นฉลามว่ายอยู่ไม่ไกลเธอเลยตะโกนบอกแคมกับแม็กแต่พวกเธอเนี่ยว่ายไปไกลแล้วทำให้แคมนั้นโดนฉลามกัดด้วยความรู้สึกผิดแคมนั้นก็ตัดสินใจเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อฉลามและก็พยายามใช้มีดพกน่ะแทงมันแต่ว่าก็พลาดโดยมันจู่โจมจากทางด้านหลังมีดเนี่ยก็เลยหลุดมือก่อนที่เธอจะโดนฉลามกัดและก็จมหายไปแม็กเห็นภาพนั้นนะก็ทำได้เพียงแค่ช็อกและตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่แม็กกับลิซซี่ที่ลอยคออยู่กลางทะเลลิซซี่เนี่ยก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเนี่ยพยายามเรียกให้ฉลามน่ะพุ่งมาหาตัวเองแล้วแต่มันก็ไม่สำเร็จเธอก็เลยรู้สึกผิดมากที่พูดจาน่ะไม่ดีกับแม็กแม็กก็เลยบอกว่าเรื่องพวกนั้นน่ะไม่สำคัญแล้วเวลาผ่านไปเรื่อยๆแม็กกับลิซซี่เนี่ยก็ยังคงอยู่ที่เดิมและก็ไม่มีวี่แววว่าเคล่าจะกลับมาทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มเหนื่อยล้าแม็กก็บอกว่าควรจะว่ายน้ำไปแต่ลิซซี่เนี่ยก็คิดว่านิ่งไว้และก็รอคนมาช่วยจะดีกว่าระหว่างนั้นลิซซี่เนี่ยก็พูดถึงดอนแฟนของเธอที่เตรียมเรือยอชต์ไปเที่ยวฮันนีมูนเธอน่ะวางแผนจะนั่งเล่นบนดาดฟ้าและทันใดนั้นทั้งคู่เนี่ยก็มองเห็นเรือยอชต์ที่แล่นอยู่ไกลๆก็เลยพากันตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแต่ทว่าเรือนั้นน่ะกลับแล่นผ่านไปอย่างไม่ใยดีลิซซี่เนี่ยก็บอกแม็กว่าเคล่านั้นไม่เคยยกโทษให้กับตัวเองเลยเรื่องที่แม็กน่ะถูกทำร้ายในขณะที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังลอยอยู่กลางทะเลลิซซี่เนี่ยก็พูดถึงอาหารที่มีในงานแต่งงานของเธอว่ามันจะอร่อยขนาดไหนระหว่างที่กำลังคุยกันแม็กเนี่ยก็เผลอหลับไปแล้วเธอก็ฝันเห็นแต่หน้าของเคล่าจนกระทั่งลิซซี่เนี่ยมาปลุกเธอเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยก็เห็นว่ามันเริ่มมืดแล้วและฝนก็โปรยลงมาตามด้วยเสียงฟ้าร้องที่มันดังลั่นลิซซี่พยายามจะพาแม็กลอยตัวขึ้นไปเรื่อยๆจนแม็กน่ะหมดแรงแล้วก็หลับไปเธอเนี่ยก็เลยเสนอว่าจะสละเสื้อชูชีพให้กับแม็กแต่ว่าก็ถูกปฏิเสธเธอเลยพยายามตะเกียกตะกายพาเพื่อนไปด้วยความหวังว่าพวกเธอจะรอดไปได้พร้อมกับฉลามที่ว่ายวนอยู่รอบตัวพวกเธอท่ามกลางความมืดเวลาผ่านไปจนรุ่งเช้าแม็กเนี่ยก็ตื่นมาพบว่าตัวเธอนั้นลอยอยู่กลางทะเลเพียงลำพังพร้อมกับเสื้อชูชีพของลิซซี่เธอพยายามจะเรียกหาลิซซี่แต่ก็ไม่เจอก็เลยจัดการดำน้ำไปดูแต่ก็เจอเพียงแค่ความว่างเปล่าเธอว่ายน้ำต่อไปเรื่อยๆและก็เจอกับฉลามอีกครั้งหนึ่งและก็คิดว่าลิซซี่นั้นอาจถูกฉลามกินไปแล้วและทันใดนั้นเธอเนี่ยก็โดนฉลามงับเข้าที่มือเล็กน้อยก็เลยถอดเสื้อชูชีพออกและก็เช็ดเลือดที่แขนก่อนจะขว้างเสื้อชูชีพที่เปื้อนเลือดน่ะทิ้งไปเพื่อจะล่อฉลามและสายตาของเธอเนี่ยก็เจอเข้ากับก้อนหินที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำก็เลยรีบว่ายน้ำขึ้นก้อนหินนั้นไปทำให้เธอน่ะรอดจากการถูกไล่ล่ามีเพียงแค่แผลที่ขาเล็กน้อยเท่านั้นก่อนที่เธอจะถอดเสื้อตัวนอกออกเพื่อมาใช้พันแผลตรงมือไว้ก่อนและก็นอนลงที่โขดหินอย่างเหนื่อยล้าโดยที่เธอน่ะไม่รู้เลยว่าเธอจุ่มแขนข้างหนึ่งที่มีแผลน่ะไปในน้ำจนเกือบโดนฉลามน่ะกัดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็สามารถรอดมาได้แต่ว่าจู่ๆน้ำทะเลเนี่ยก็เริ่มสูงขึ้นจนแทบจะมิดโขดหินเมื่อยืนขึ้นมองรอบๆก็พบว่ามีฉลามน่ะวนเวียนอยู่สองตัวและทันใดนั้นเธอเนี่ยก็มองเห็นเรือของเคล่าที่มาช่วยเธอก็เลยรีบว่ายน้ำไปที่เรือนั่นในขณะเดียวกันก็พยายามจะรีบหนีจากการไล่ล่าของฉลามและในที่สุดเธอเนี่ยก็สามารถขึ้นมาบนเรือได้เคล่าเนี่ยก็เลยถามถึงเพื่อนคนอื่นแต่ถึงแม็กจะไม่พูดเคล่าก็รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นก่อนที่เคล่านั้นจะหยิบอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋ากางเกงและนั่นก็เป็นสร้อยข้อมือห้าเส้นที่ร้อยด้วยลูกปัดและก็เป็นชื่อของเพื่อนทั้งห้าคนทั้งเคล่า รูท ลิซซี่ แคม และก็แม็ก เคล่านั้นก็กอดแม็ก และทั้งคู่นั้นก็พากันร้องไห้ด้วยความเสียใจ ก่อนที่เคล่านั้นจะบอกขอโทษแม็ก และสุดท้ายพวกเธอทั้งคู่นั้นก็คืนดีกัน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมนะครับเรื่องนี้มันก็คือหนังสัตว์ฆ่าคนเรื่องหนึ่งแบบทั่วๆไปอะและด้านของเนื้อเรื่องนั้นก็จะดำเนินช้าไปหน่อยนะครับผมจนมาถึงจุดๆหนึ่งที่มีคนน่ะบาดเจ็บ และก็มีฉลามน่ะมาว่ายวนเวียน ก่อนที่จะเข้ามาเล่นงานพวกเธอทีละคน มันสามารถทำให้เราน่ะเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าของหนังเรื่องนี้ได้เลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ก็อย่างว่าละครับดูเพื่อความมัน ดูเพื่อความระทึก และก็ความลุ้นก็พอว่าพวกเธอเนี่ยจะสามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไง แค่นั้นน่ะหนังมันก็สนุกแล้วนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากและสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ สี่จุดสอง คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง